ซึ่งอัดแน่นอนครึ่งวันของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ครึ่งวันของแต่ละผู้สอนไม่เหมือนกัน ตัวชั่วโมงไม่ได้บ่งบอกประสิทธิภาพหรือ performance ในการสอนหรือคุณภาพเนื้อหาหรือ ศักยภาพในการถ่ายทอดไม่เหมือนกันครับ ผมไม่ได้บอกว่าพวกเราเนี่ย ได้คะแนนจนเต็มนะแต่ว่าผมคิดว่า Thai Cleanroom เนี่ยก็น่าจะเป็นที่ประจักษ์ของหลายๆองค์กรที่เราไปสอนว่าประสิทธิภาพการสอนคุณภาพเนื้อหา ความน่าสนใจและการถ่ายทอดเราเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับนะครับ โอเคนะครับถ้างั้นก็ฝากไว้แล้ว ผู้ที่เตรียมรอเรียนเนี่ยนะครับก็ประมาณช่วงปลายปีนะเตรียมเลยหรือว่าบางครั้งอาจจะไปปล่อยต้นหลังปีใหม่ก็ลองดูนะครับรอเรียนส่วนพี่ๆที่จะสปอนเซอร์เดี๋ยวมีรายละเอียดที่ผมเซตเอกสารไว้แล้วว่ามีเงื่อนไขการบริการอย่างไรบ้างแล้ว ตัวเนี้ยเรียกว่าโปรเจกต์เรียกว่าโปรเจกต์แล้วกันโปรเจกต์เนี้ยผมจะเริ่มปล่อย